และนี่คือหนึ่งในฮีโร่ในเกม RoV ที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะแต่เนื่องจากตอนนี้ตัวเกม RoV มีกิจกรรมแจกฟรีคริสต์มาสบิดแอสเซนกานะครับผมเลยมาลองเล่นซะหน่อยแล้วก็รีวิวสกินให้คุณผู้ชมดูไปด้วยนะครับว่าสกินนี้เนี่ยโมเดลสวยแล้วก็เอฟเฟกต์สกินดีจริงไหมนะฮะสำหรับใครที่สนใจอยากได้สกินนี้นะครับก็สามารถเข้าเกมไปทำกิจกรรมกันได้เลยนะฮะส่วนไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมจะใช้ก็ตามนี้เลยนะครับผมจะเน้นเป็นการตอดการ poke ศัตรูด้วยสกิล2ร่วมกับไอเทมอย่างเบอร์ลิตแล้วก็ Boomstick นะครับและถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะเราเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะทำการยกด้วยสกิล1แล้วก็ผลักด้วยสกิล3นะครับถึงแม้ว่าฮีโร่ตัวนี้จะไม่ติด meta แต่ผมว่ามันก็เล่นสนุกอยู่นะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดพร้อมจะดูคลิปรีวิวในเกมจริงแล้วล่ะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งและไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้24 ชั่วโมงเติมเกม RoV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 25% พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมดังๆได้ทุกเกมเลยสามารถจ่ายได้หลายช่องทางด้วยนะเติมได้ทั้งช่องทางบนเว็บไซต์ Line Facebook IG เติมเกมราคาถูกต้องที่ Richman Shop เท่านั้นเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวสกินใหม่ที่ GM แจกฟรียกเซิร์ฟวงเล็บอีกแล้วนะครับแต่ผมยกให้สกินนี้เป็นสกินฟรีที่สวยที่สุดในเดือนนี้เลยนะเพราะว่าเดือนนี้เหมือนจะมีแบบสกินใหม่ๆเพียบเลยนะครับมีการขัดข้องกันเล็กน้อยครับสำหรับ <laughs> roam กับ mage นะฮะสำหรับ azzenka สกินนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในสกินฟรีที่แบบผมว่าสวยที่สุดแล้วเพราะว่ามีทั้งโมเดลที่โอเคแล้วก็เอฟเฟกที่สวยครับโดยเฉพาะ ulti นะ เดี๋ยวรอเวล4เดี๋ยวผมกด ulti ให้ดูนะครับจังหวะนี้เทนถึงกับเสีย flicker เลยครับผมมาตอนนี้เราเจอกับ mage ฝั่งตรงข้ามเป็นน้องคริกซี่ด้วยนะครับซึ่งการยกเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะแต่ดูเหมือนของเราเนี่ยมันจะยกยากกว่าแปลกๆนะครับเฮ้ยลัมเบอร์ชงสวยจัดครับแล้วแวนซอยสวยอะ first blood มาจังหวะนี้เฮ้ยน้องคิกซี่ทักทายซะหน่อยโอ้น้องคิกซี่ไม่เดินมานะครับโอเค เฮ้ย ลัมเบอร์เพื่อนโอ้โหลัมเบอร์ <laughs> ทำไรนะทำอะไรนะจะวับกลับบ้านอย่างนั้นเหรอนะฮะนี่เห็นแล้วมันน่าโยนไปจริงๆครับ skill 2นะฮะอันนี้ก็เป็นแบบผมแบบไม่ได้เล่นฮีโร่ตัวนี้นานมากๆนะครับสำหรับแอสเซนกาซึ่งในวันนี้นะมารีวิวสกินทั้งทีเนี่ยผมมาแบบจัดเต็มเลยนะหมายความว่าจะตั้งใจเล่นแบบสุดๆเราจะไม่แบบมาสายคอนเทนต์อะไรนะครับออกของแบบแรงๆแบบสกิลแบบเต็มๆเหนียวไปเลยอุ๊ย เราเวล3ว่ะ <laughs> น้องคิกซี่เปิดโปรปะเนี่ย อุลชิงครับชิงสวยจัดครับแวนเก็บงาน ดันต่อครับดันต่อทีมเราโหยแวนแบบเอาจัดครับคาป้อม นี่ครับโชว์ ulti เป็นรถไฟสีเขียวๆออกไปนะครับและนี่คือเอฟเฟกต์ของสกินที่ GM แจกฟรีนะทุกคนใครที่สนใจอยากได้อยากเล่นนะครับผมไปทำกิจกรรมกันในเกมได้แล้วจังหวะนี้ยกมาลัมเบอร์มีอะไรไหมโอ้โหเสียดายลัมเบอร์ไม่4ครับอีกนิดเดียวโอ้โหถ้า4เมื่อกี้เนี่ยยกไปนี่ผมว่ามีตัวแตกนะอาจจะ หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าการทำ damage ของแอซเซนกามันแบบเงื่อนไขมันเยอะอยู่นะ จะทำได้ดีต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามแบบอยู่รวมเป็นกลุ่มเยอะๆหรือมี creep นะครับจังหวะนี้ระเบิดถอยแล้วเพื่อนเราชิงไปครับยกสวยแต่มี damage ต่อไหมแล้วมีลิงวัดหนังมาครับจัดไปเพื่อนโอ้โหโดนไถผมว่าถอยว่าอื้อแหละลิงวัดหนังแตก <laughs> เทนนี่แบบเป็นโรมมิ่งนี่ครบเครื่องนะครับมีทั้ง stun มีทั้งเลือดแล้วก็แบบ passive เด้งเลือด ulti มี true damage ด้วยนะครับเสียอย่างเดียวคืออาจจะเคลื่อนที่ช้านิดนึงแต่ว่าเมื่อก่อนช้ากว่านี้นะอันนี้เขา buff มาแล้วให้ skill 2สามารถข้ามขื่อได้นะครับเมื่อก่อนนี่ข้ามขื่อไม่ได้เชื่องช้ามากนะฮะจังหวะนี้เคลียร์ creep ไปก่อนน้องคิกซี่เดินมาเราระวังนิดนึงครับโอ้โหไม่ใช่แค่น้องคิกซี่ละ มีฟอเรนติโน่ด้วยเหรอเนี่ยเอาลูกประคำไปกินก่อนเลยครับชิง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 โอ้โห เราจะสู้ฟอร์เรนยังไงวะเนี่ยถ้าเกิดว่าฟอร์เรนกด ulti ปุ๊บนี่เขาไม่โดนแทบจะไม่แบบโดนอะไรเราเลยนะเพราะว่าจุดเด่นของแอซเซนกาเนี่ยคือการทำ CC นะครับไม่ว่าจะเป็นการยกการแช่แข็งให้กลายเป็นหินนะครับเมื่อเรา skill โดนหลายๆรอบต่างๆนะครับ ulti ก็ผลักแต่ถ้าฟอเรนติโนเดินมาแล้ว ulti แล้วแบบเป็นแบบ BKB นี่คือจบเลยนะ <laughs> ขออนุญาตเรียกว่า BKB นะครับมันคือกัน CC นะเผื่อใครไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนเล่น MOBA มานานๆจะแบบติดใช้คำว่า BKB แล้วจังหวะนี้ครับผมเปิดไปที่เนาะ ฮะ ulti กูมันผลักข้ามขื่อได้ด้วยเหรอวะ แปลกๆ flicker หรือเปล่าวะ <laughs> ใครดูทันเนอะเมื่อกี้น้องคิกซี่ใช้ flicker หรือเปล่านะฮะหูอะไรอ่ะกะจะแบบผลักติดกำแพงแล้วแบบ skill หนึ่งยกอะไรแบบข้ามขื่อหายไปนู่นเลยเฮ้ยแต่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่ใช่เหรอตอนโดนผลักมันน่าจะติด stun หรือเปล่านะครับหรือว่าผลักเสร็จแล้วค่อยติด stun นะครับใครที่แบบเซียนแอซเซนกาก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมช็อตเมื่อกี้งงจัดนะฮะจังหวะนี้ครับลิงวัดหนังแล้ว
Flicker
flicker ยกครับผมหูยตัวแตกไปเลยครับแล้วเทรนล่วงไปด้วยจังหวะนี้ลูก GM น้องคลิกซี่ครับผมโอ้โหจดชื่อไว้แล้วนะครับสำหรับลัมเบอร์แผ่นหน้าโดน nerf แน่นอนนะฮะ <laughs> ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยว GM ผมไม่เกี่ยวนะครับฉากนี้ โอ้ยแล้วเราแบบต่อเนื่องครับต่อเนื่องต่อเนื่องยาวไปแวนแต่ว่าป้อมกลางเราแหกไปแล้วนะ <laughs> ไม่มีใครกันแทนเราเลยหมอเรามาเดินเกมอยู่ด้านขวานะฮะเฮ้ย ulti พักโอ้เยอะเยอะเยอะชิบหายแล้วกูรอดยังไงเนี่ย สวยจัดครับ ขอบคุณซีลที่ไว้ชีวิตผมโอ้โหแล้วแวนไม่ถอยแล้วเพื่อนเอ้ยไปลุยกันต่อครับผลจากการที่เราไถป้อมขวาแบบต่อเนื่อง <laughs> นะครับทำให้ป้อมกลางเราแตกนะโอ้โหไม่มีใครกันแทนเราเลยเสียใจมากครับจังหวะนี้ วิฟอเรนติโน่ว่ะเดี๋ยวเขาชิงคีมาเล่นเราครับ อันนั้นแน่ เดี๋ยวใจเย็นโอ้โหแวน ถ้าเป็นฟลอเรนติโนแบบเม็ดส้มนี่แบบน่าจะโดดใส่แล้วนะเมื่อกี้ครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามแบบโอ้ย โดน skill 2แล้วมันเลยอ่ะโอ้ซีลเลือดเหลือแค่นิดเดียวครับ skill 2เรามันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ผมอยากให้ระยะ skill 2มันไกลกว่านี้หน่อยอ่ะคือแบบการที่เราจะโยนลูกปิงปองไปได้เนี่ยมันต้องเข้าไปใกล้ๆอะครับเนี่ย ยกไป นะอยากให้แบบไกลแบบเท่า UA ถ้า skill 2เราไกลเท่า UA นี่คือแบบโคตรโกงคุณผู้ชม นะฮะจริงๆ skill 2 แอซเซนก้าคือเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับแค่มันใกล้ไปหน่อยแค่นั้นเองพอเราต้องเข้าไปใกล้เนี่ยมันก็แบบอันตรายนะฮะและจังหวะนี้ครับเราจะได้ป้อมหรือเปล่า เราจะคอย support อยู่ข้างหลังนะ มีแบบถ้าแวนมีเรื่องอะไรเราสามารถผลักได้ยกได้นะครับโอ้ยมีเรื่องแล้วผลักก่อนเลยครับแล้วยกต่อไปเนี่ย skill 2ผมระยะไม่ถึงนะแล้วแวนโอ้ย ยอมใจความแบบ flicker เข้าไปเล่นว่ะแวนแบบกล้าเล่นมากครับแต่ว่าผมไม่ค่อยไหวกับฟอร์เรนอะเอาจริง เฮ้ยเมื่อกี้คือ warp หรือว่าอะไรครับ เมื่อกี้คือ warp หรือว่ากระตุกหรือว่าอะไรวะกระตุก skill 2เราเหรอ นะฮะ ตรงนี้ครับ 1-1 กับเทนนะครับเทนจะเล่นเราเปล่าแต่เรามี flicker นะ <laughs> อาจจะปะจุย เอาว่าเอาเทน 1-1 เบ้าเพื่อนยกไป1ทีครับแล้ว
สายล่างจะได้อะไรครับ จังหวะนี้ฮะ
อุ้ยเมื่อกี้พี่เลย อะไร
โอ้ย solo queue อะครับน้องๆจงจำไว้ว่าอย่ายืนอยู่ใกล้ creep นะครับเวลาเจอแอสเซนกานะ เด้งแข็งเป็นหินแบบไม่รู้ตัวนะไปลุยกันต่อครับตอนนี้นาทีที่12และทีมเรากำลังบุกฝั่งตรงข้ามอย่างหนักหน่วงครับแล้วยกมาจังหวะนี้ลัมเบอร์ยกต่อแล้วชิงกับซี <laughs> เรียบร้อยครับตัวแตก ได้ป้อมขวาด้วยอย่างนี้คุ้มจัดๆเทนพยายามครับเทนพยายามเรามี skill 2ครับชิงไปก่อนแต่ว่า
ฟิกเกอร์
อุ๊ย flick เลยเหรอไม่ flick สวน
ฟิกเกอร์
<laughs> เอาแทงก่อนจะได้ไม่มีตัวยืนครับน้อนๆเดี๋ยว ใจเย็นๆโอ้โหมีการหลบด้วยโอ้เอาเรื่อง ตามไม่หยุดไม่หย่อน แต่เหมือนเราแบบ skill เขาไม่ค่อยเข้าเลยว่ะนะครับเวลาที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย เราจะแบบมันไม่มีคนให้ชิงไง โอ้โห โอ้โหมั่วไปหมดแล้ว skill <laughs> กลัวตายไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้แล้วว่ะโอ้ลาก่อนเพื่อนลัมเบอร์เราไม่ได้ตั้งใจไปลุยกันต่อครับตอนนี้บรรยากาศในเกมบอกเลยว่าตึงจัดๆนะครับผมสองฝั่งนี่คือไม่ค่อยได้เล่นเฮ้ย พูดว่าไม่ค่อยได้เล่นไม่ได้ครับลัมเบอร์กระโดดเปิดแบบนี้ครับโอ้โหสวยจัดๆครับผมโอ้เป็นลิงก็จะแบบเล่นยากๆหน่อยนะเพื่อนจังหวะแบบนี้ <laughs> มันจะต้องเป็นแบบว่าฮีโร่ระยะไกลนะครับลิงเขาจะเก่งในด้านการแบบการ gank การดักพุ่มแต่ว่าถ้าหน้าตรงนี่จะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามมีป้อมอยู่นะฮะลิงจะแบบ wind walk ยากนะครับผม ตอนนี้ครับนาทีที่15ครับและ God Slayer เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะทีมเราเปิดแล้วนะ อีกซี่เช็คพุ่มกันแบบนี้เลยเหรอจ๊ะนะเราจะเป็นหน่วยพิทักษ์เพื่อนนะครับจะไม่ให้ใครแบบเข้ามาง่ายๆเรามีทั้ง ulti มีทั้งยกนะครับผม สวยฮะและน่าจะได้ God Slayer แบบชิลๆฮะแบบชิลกาย <laughs> นี่ เรารอดักครับ เดี๋ยวเรารอดักครับว่าใครจะมาเอา buff blue หรือเปล่าแต่ว่าเราไม่กล้าเอาเองนะเพราะว่ากลัวแตกนะครับไปลุยกันต่อครับสำหรับไอเทมชิ้นถัดไปผมจะเลือกออกมาเป็น Staff of Nu นะครับหรือว่าเจาะใหญ่นั่นเองส่วนชิ้นที่6เนี่ยผมออกมาเอ้ยได้แล้วว่ะนะฮะชิ้นที่6เนี่ยผมเลือกออกมาเป็นตัดเลือดนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีทั้งฟลอเรนติโนนะครับมีทั้งเทรนนะแต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ได้รีบออกเพราะว่ายังรู้สึกว่าไหวอยู่แต่ว่า late game เนี่ยผมว่าฝั่งตรงข้ามเขาเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะฟลอเรนติโนเทนมันก็แข็งนะครับกลัวแวนจะซอยไม่ค่อยเข้าก็เลยออกตัดเลือดมาช่วยเพื่อนดีกว่านะฮะแต่ว่าตอนนี้ทีมเราควรจะมาเล่นข้างบนไม่ใช่เหรอครับทุกคน <laughs> พวกนายไปทำอะไรกันเลนล่างนะ3คนนะมันนี่สินะเราต้องการป้อมบนเพื่อที่จะทำ3ทางไม่ใช่เหรือเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไม่เคลียร์ creep นะครับเราจะให้ creep มันดันด้วยตัวเองให้มันแบบดันช้าๆนะรอเพื่อนนะครับโอเคมาจ้าอยู่ล่างคนเดียว ได้อยู่ผมว่าพอได้อยู่แต่ต้องเล่นอย่างระมัดระวังครับถ้าเกิดว่าเขา5ตัวอาจจะทำให้เราสู้ลำบาก โอเคครับเดี๋ยวเราเน้นตอดไปก่อนนะฮะ จังหวะนี้ผมวางติแล้วเพื่อนแวนสักหน่อยไหมมีพื้นที่อยู่นะ สวยครับได้ป้อมแล้วฮะตอนนี้ แต่ว่า ผมก็ไม่อยาก <laughs> มูทะลุโอเคยังได้อยู่ เทน กูโอ้โหกูเป็นกูเองที่พลาดไปลุยกันต่อฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ God Slayer เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนเรากำลังเก็บอยู่นะฮะและจะเป็นการบุกครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะครับ แต่อยากให้เป็นการบุกครั้งสุดท้ายนะเพราะว่าตอนนี้19นาทีแล้วนะครับเล่นกันมาแบบนานจะจัดเกมนี้แล้วก็ทั้งเกมนี่คือแบบส่วนใหญ่คือมองหน้ากันนะฮะเนี่ยตอดกันไปกันมานะครับจริงๆแล้วทีมเราก็มีลัมเบอร์เปิดนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยอยู่รวมกลุ่มเท่าไหร่แล้ว <laughs> หลังจากโดนเปิดไปตอนนั้นนะครับผมตอนนี้แบบเหมือนแบบเขายืนแยกๆกันนะนี่เทนเปิดมาครับจริงๆเราไม่ต้องเล่นเยอะนะเพราะว่าเราได้3ทางมาแล้วนะครับแค่ตอดเลือดไปเรื่อยๆเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเขาก็อ่อนแอไปเรื่อยๆแล้วก็จะแพ้ไปในที่สุดเองนะครับเราใช้ creep กดดันเราใช้ความเป็นตุ๊ตาตอมแต้มติตีนะครับแล้วก็ poke skill เข้าไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาทนไม่ไหวเขาก็จะออกมาเองอย่างเงี้ยฮะเทนครึ่งหลอดแล้วนะ แล้วเขาก็จะพา skill 2เราไป poke ตัวอื่นด้วยนะครับ แต่ถ้าลัมเบอร์อยากเปิดก็เปิดได้เนี่ย คลิกซี่น่าโดนมากครับเมื่อกี้ นะฮะ แต่ต้องใจเย็นครับ ถ้าพลาดนี่คือแบบเหมือนต้องรอ God Slayer ตัวถัดไปเลยนะก็ ใจเย็นแล้วกันครับ ซีลก็โอ้โหยเนี่ยครับซีลก็แบบไม่เล่นนะซีลแบบเน้นต่อเน้นใครพลาดก่อนคือจบครับ วาง skill ไป ต่อไปฮะ เทนพยายามจะเปิดครับผม สวยฮะลัมเบอร์เปิดโอ้โหจังหวะนี้ แจมจัดและ creep เข้าครับ เรียบร้อยครับแวนตีให้ ต้มและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ Azzenka Christmas Blitz คนนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งสำหรับ skin นี้นะครับทุกคนสามารถเข้าเกมเพื่อทำกิจกรรมรับได้ฟรีเลยนะครับ โมเดลตัวละครเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ skill ด้วยก็สุดท้ายนี้ผมขอทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ